มาแล้วครับ มาแล้วกับตอนใหม่ มาพร้อมกับผมนายปลั๊กกับรายการ ตีความภาษาชั้น วันนี้ผมมีคำสั้นๆ ที่จะนำมาฝากกันครับ นั่นคือคำว่าเมียว แมวกวักนั่นเองครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาแล้วบ้าง แต่วันนี้ผมจะมาไขความกระจ่างให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น กับผู้ดำเนินรายการหนุ่มสุดเข้มกับสาวสุดขรึมไปพบกับพวกเขาเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายนายะครับ วันเนี้ย ผมมาพร้อมกับพิธีกรหน้าใหม่ พี่ออยสาว ก็สวยอยู่
สวยดิ คนสวยบอกไม่สวยได้ไหม สวัสดีค่ะ ออยค่ะ วันนี้ขอนำเสนอคำว่า แมวกวักค่ะ
หื เริ่มเลยเหรอพี่ ยังไม่ทันตั้งตัวเลยอะ
แมวเป็นสัตว์ที่มีสี่ขา ซึ่งไม่ใช่หมา
หมา หมาเลยเหรอ มันตรงตัวไปไหมพี่
ชัดเจนดี
เอาก็เอา
แมวเป็นสัตว์ที่มีสี่ขา หน้าขนเหมือนหมา มีเขี้ยวเหมือนหมา ตาใสซื่อเหมือนหมา แต่ไม่กินอุจจาระ หมากิน เหม็นมาก หมายถึงอุจจาระของหมาน่ะไม่เหม็นเท่าไหร่นะ แต่ของแมวเนี่ยสิเหม็นมาก มันจึงต้องขุดฝังกลบ ส่วนคำว่ากวักคือการยกมือขึ้นแบบนี้ แบบนี้เพื่อแสดงส่งสัญญาณเพื่อเรียกให้เข้ามาหา
อ๋ออ๋ออ๋อผมเข้าใจละ มา ผมจะรวมคำมาตีความให้ว่าแมวกวักในความหมายของพี่อ้อยมันหมายความว่ายังไง คือ เท่าที่ผมสรุปได้นะพี่หมายถึงว่า แมวเนี่ย มันทนกลิ่นเหม็นของอึตัวเองไม่ไหวมันก็เรียกคนมาฝังให้ใช่ไหม ไม่ไหวไม่ไหวพี่ออย นี่ผมตีความให้ฟังดีกว่า ว่าแมวกวักที่จริงแล้วมันหมายความว่ายังไง การตีความที่ดีนะฮะมันต้องมีภาพประกอบ ไปดูกัน
ที่รัก คือเขารักเธอหมดใจเลยนะ รักมากรักล้นฟ้า คือดินทลายคือน้ำสะเทือน
แหมแหมแหม ไม่เชื่อไม่เชื่อ คนชื่อจุทำเป็นปากหวานน้ำตาลเกาะ คำก็รักสองคำก็รักอุ๊ยมากมากเท่าไหร่
รักหมดใจไม่มีสิ่งใดมาเทียบ มาหอมที
อุ๊ย พี่ขา นั่นใครอ่ะยืนจ้องอยู่น่ะ หน้าตาน่ากลัวน่ากลัว
ชื่อแมวอ่ะจ๊ะ
แล้วคนชื่อแมวเขาคือใครเหรอคะ ยืนจ้องทำไม
เขา เป็นเมียพี่เองจ้ะคงจะมาตามพี่แหละ
หน้าตาดุดุเหมือนจะมีเรื่องด้วยอะค่ะ
เดี๋ยวคงจะมีแหละจ้ะ พี่ว่าพี่ไปแล้วนะ
อ้าวพี่ จะทิ้งหนูไปเหรอคะไหนบอกว่ารัก
โอ้โห
ผืนดินทลายไงล่ะ
ก็ ไม่ขมองเองของพี่ถ้าขืนพี่อยู่ต่อไป พี่ได้แหลกเป็นเสือยิ่งกว่าผืนดินแน่พี่ไปละ
กลับมา จะหนีไปไหน กลับมาหาแมวเดี๋ยวนี้นะ
เป็นไงพี่ชัดไหม เข้าใจแจ่มแจ้งไม่งง
เมียชื่อแมว
อืม
ผัวมีกิ๊ก
ถูก
เมียกวักมือเรียกผัว แมวกวัก
ใช่ใช่
คิดได้ไงอ่ะ งั้นไปพบกันช่วงต่อไปเลยดีกว่าค่ะ เผื่อมีสาระ สวัสดีค่ะ
โอ้ ลาผู้ชมเลยเหรอ ลาก็ลาสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ พี่พูดถูกที่ไหนครับผมว่าถูก โอ้ยถามใครเขาก็รู้กันว่ามันต้องแบบนี้
อีกแล้ว ผมมั่วๆทั้งคู่เลยพิธีกรสองคนเนี้ย <sighs> ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผมอีกแล้วที่ต้องไปหาข้อมูล ลืมแนะนำตัวไปผมชื่อมิวนะครับ สำหรับคำว่าแมวกวักเนี่ย ที่จริง มาต้นกำเนิดเนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามาเนกิเนโกะ ซึ่ง พบครั้งแรกตั้งแต่สมัยเอโดะ ที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งของเมืองโอซาก้า เขา ว่ากันว่ามันเป็น วัตถุมงคลที่จะช่วยเรียกเงินเรียกทองเรียกความร่ำรวยเรียกลูกค้าเรียก อะไรเยอะแยะต่างๆมากมายเลย ถ้าสรุปง่ายๆเนี่ยก็คล้ายๆกับนางกวักบ้านเรา มันจะ ต่างกันแค่ เกิดคนละที่กันกับไม่กินน้ำแดง จริงๆเนี่ยบ้านผมก็มีแมวกวักตัวหนึ่ง เป็นตัวเมีย มันกวักเรียกตัวผู้มาทุกวันกัดกันโอ้เสียงดังไม่ได้นอน เนี่ยจะกะว่าจะจับไปแห่นางแมว และเรียกฝนซะให้เข็ดเลย เนี่ยแมวกวักก็มีตรงนี้ ตัวนึง อ้าวไม่กวัก ไปแล้ว เล่นอะไร
มาแล้วครับ มาแล้วกับตอนใหม่ มาพร้อมกับผมนายปลั๊ก กับรายการตีความภาษาชั้น วันนี้ผมมีคำสั้นๆมาฝากกันครับ นั่นคือคำว่ามิว ท่านผู้ชมอาจจะ เคยได้ยินคำนี้มาบ้างแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมมี จะมาไขความกระจ่างให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ กับผู้ดำเนินรายการ หนุ่มเข้มสาวขรึมนะครับ ไปพบกับพวกเขาเลยครับ